เออสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม Scribble Note Scribble Nut Not อะไรอย่างนึงครับ Unlimited โอเค ผมเพิ่งไปซื้อมาจาก Steam นะครับ แล้วก็ซื้อมาแล้วก็เออผมจะลองเล่นกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเนื้อหาเกมจะเป็นยังไง แต่เห็นก็ลดราคาก็น่าสนุกดีครับ ก็เลยซื้อมา อ่ะ สตาร์ทเกมมาเลย มา
Our story begins
อุ้ย มันไม่มีซับไตเติลนะครับ ขออภัย
You might not believe this,
แล้วก็ฟังฟังเอาเอาแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้จะแปลว่าอะไร เดี๋ยวดูภาพประกอบเอาก็น่าจะรู้เรื่องเอาครับ
beg to differ. She
ประมาณว่า
also an adventurer.
ไอ้ลุงนี่ก็ไปผจญภัย
Brush away vines or
เออไป
doors
อ๋อ ไปเจอเหมือนไอ้
for generations, only to find Julie was already there, having lunch.
นี่ แม่งมาปิกนิกกลางป่าอย่างนี้เลยเหรอ เนี่ย
They competed like this on adventure after adventure.
โอเคนี่ก็ ไปผจญภัยใต้น้ำ <laughs> นี่ก็พายเรือหนีฉลาม
Julie beat Edgar to the top of a long lost pyramid.
อ๋อ แข่งกัน สังเกตไหมว่าหัวมันจะมีอะไรเหมือนสามนิ้วโผล่ขึ้นมา
Engagement ring.
แบบโอ้โห
Two of them
อ๋อเขาก็รักกันดีนะครับ ไปผจญภัยแล้วเออก็มีลูกออกมา
Family until they had
โอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหแล้วมันก็มีครอบครัวโผล่มาเต็มเลยนะครับ เพื่อนบ้าน
Mom and Dad gave Maxwell and me two amazing gifts.
เออมันเป็นโลกที่มหัศจรรย์มากๆ
Globe that let you travel
นี่คือพระเอกของเราอุ้ยซึโอ้โห มีวาร์ปด้วย
Was the most amazing notebook.
อ๋ออ๋ออยู่ในนี่
Any word
พระเอกของเราเมื่อเขียนอะไรมันก็จะออกมาหมดเลยอื้อหือสุดยอดมากๆถ้าทำเป็นเกมที่น่าเล่นมาก ซื้อมาประโยชน์ประโยชน์หลักของผมเลยคือ <laughs> ซื้อมาเพื่อฝึกใช้ภาษาอังกฤษของผมเอง ซึ่งผมเป็นคนกากภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าไม่พอใจอะไรต้องขออภัยด้วย
So they sent us out to face the challenges of the outside world.
ของเต็มเลย ออกไปก็ให้ลูกๆไปไปในเมืองอะไรเนี่ยไปเที่ยวในเมืองโอเค
We ran into an old man who said he was hungry.
เอาแล้วก็เจอคนแก่ ขอความช่วย
Maxwell made something
เอออันนี้ก็เกิดนี่แกล้งอึด
nasty trick.
โอ้โหเอาแอปเปิลพิษเหรอแอปเปิลเอ้ยแอปเปิลเน่าไปแกล้งอ๋อหัวเราะ
Out as soon as he tasted it.
อ้าว คนแก่ก็ได้โกรธขึ้น แล้วเขาก็คือพ่อมดนั่นเอง เขาก็เลยบันดาล
Spoiled little kids.
น่าจะไม่ค่อยจะดีท่าทางไม่ดีเท่าไหร่ใส่เสกใส่สองคนนี้นะครับ
Nothing had happened.
เกิดอะไรขึ้น
Maxwell turned to continue down the road.
เกิดอะไรขึ้นอ่ะเอ้ย อ้าว
The old man had put a curse on me that was turning me to stone.
น้อง น้อง น้องหรือใครวะเนี่ยเพื่อนมันหรือน้องมันน่าจะเป็นน้องหรือเปล่า น้องมันก็ขาก็กลายเป็นหินนะครับ โอเค นี่ฮะกลายเป็นหิน แล้วก็ไปหา
Angry Edwin was.
พ่อมันหรือเปล่า อุ้ย
Couldn't believe
ขาขาน้องเราก็จะกลายเป็นหินเรื่อยๆนะครับ
Said we probably
ต้องไปหาทางช่วยเพื่อนเราอ๋อมันบอกนี่ให้ไปเก็บดาวหรือเปล่าวะ
Starites.
ให้ไปบอกอ๋อนี่ให้ Starite
Are magical Objects born out of the happiness of others.
อ๋อ อะไรเนี่ย ให้ให้อาหารนกกินอ๋อ
Do enough things to make others happy.
ต้องไปประมาณช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์โลกแล้วก็เมื่ออ๋อประมาณทำความดีนั่นเองครับ
Earn starlight.
ก็จะได้รางวัลคือ
Hopefully, if Maxwell used the notebook's power for good,
Starlight แล้วเอามาทำอะไร เอามา รักษาน้องตัวเองเหรอ
collect enough starlight to remove the curse.
เอามันดาวแห่งความดีอ๋อ
Maxwell said,
ใช้ได้ใช้ได้
"That's it! I'm gonna go out and do good things for all the people I can find. I'm gonna get all the starlight in the world.
โอเคไปโอ้โหเนาะ แต่เราต้อง
I'm gonna make you better, Lily."
เอา Starlight มารักษาน้องเรา นะครับ
Maxwell grabbed his notebook and headed for the door.
โอเคไป ไป ออกไปนอกประตูกันเลย มีแล้ว โอเค มา โอ้โห กราฟิกสวยงามใช้ได้ โอเค มันจะรู้สึกเนื้อหาจะเป็นภาษาอังกฤษ โอเค ถ้า uh, waiting to farmer อ๋อ ไปคลิกที่ farmer โอเค W A S D ในการเดิน แล้วก็อะไรอีก อ๋อ space bar กระโดด โอเค เหมือนเกมมาริโอเลยครับ ไป มาหา farmer กัน เอ้า เลย มาบอกให้ คลิก อ๋อ คลิกที่นี่ เอาไม่เอาแป๊บนึงขอดูก่อน สำรวจ เราต้องสำรวจ เราเป็น adventure เราต้องสำรวจครับ อ่า มีย่อขยายด้วยเหมือน Angry Bird เลย โอเค ใช้ลูกเลื่อนเมาส์ย่อขยายได้นะครับ เราจะทำภารกิจกันดีกว่า เออ มันบอกว่า เออ นี่ basic เลยง่ายๆ เออ อะไรวะเนี่ย เอ่อ by ช่วย Ed Edwin Win Edwin White has award รางวัลให้ช่วยให้หมูได้รางวัลอะไรเนี่ย winner เหรอ ได้รางวัลออนให้หมูได้รางวัล winner ประมาณนั้นแหละ อะไร started by helping อ๋อ ต้องไปช่วยนี่ให้หมูมันได้รางวัล winner โอเคไป ช่วยไงอ่ะ โอเค the basic start นะเพลงเพลงไพเราะจริงๆ เกมนี้แม่งสุดยอด โอเค go อะไรชาว Lunch of the litter อะไรเล็กๆ into an award รางวัล winner pick an object the to help Maxwell scrub the big อ๋อให้มัน อ๋อ ต้อง scrub นั่นก็คือทำความสะอาดหรือเปล่า แล้วทำให้มันใหญ่ป่ะ the big จับใจความแม่งได้แค่นี้ต้องช่วยให้ไอ้ Maxwell เนี่ย คือหมูหรือเปล่า เอออ่ะ the อะไร use the อะไรอ๋อ กดตรงนี้ อ่ะไปกด เออ tap something อะไร ทิปอ๋อ เขียนไม่อย่าง to clean the pig อ๋อ ให้เอามาอย่างทำความสะอาดหมู เอาอะไรดีอ่ะ เออ เอาเป็น เอาเป็นเป็ดเนี่ย เด็กต่อเหรอ D E T เด็ก เด็กต่อมีป่าวะ D E X เด็กต่อสะกดยังไงเนาะมีว่าเด็กต่อ ด็อกเตอร์ <laughs> ไม่ไม่มีเด็กต่อเว้ยเอาง่ายๆ เอาสบู่แล้วกัน สบู่แชมพู แชมพู ใช่วะ แชมพูสะกดงี้วะ แชมพูนี่ แชมแชมพูอย่างงี้ป่าวะ เออ แชมพู โอเค ทำความสะอาดได้ป่าวะ เอ้า ไม่ได้เหรอ เอานี่ถือถือแชมพู โอเคเราใช้แชมพู โอเค เราจะไป clean กันนะครับ จึ๊ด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 โอเค หมูเราก็สะอาดเรียบร้อย คลิก the progress bar for the อะไรคัน hit คืออะไรวะ คารินแม่งชิบหายแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปดูกันมันคืออะไร อ๋อ คลิกที่ตัวเรา คลิก Maxwell อ๋อ ตัวเราชื่อ Maxwell เหรอวะ and remove this object อ๋อ คลิกที่ตัวเรา แล้วไป remove object โอเค remove อ๋อ เอาของออกไป แล้วไงต่ออ่ะ แล้วไงต่อ เอ้า ไม่บอกแล้ว เดี๋ยวดูดิ โอเค บอก ลองเก็บดิ pick up เก็บขึ้นมา จะทำอะไรอ่ะ หมูสะอาดแล้วอะ remove ไป อ่ะ อันนี้ไว้ไหนดี แชมพูไม่ใช้แล้วอะ เอาทิ้งได้เหรอวะ ทิ้งไหน เอ้ย ไม่ได้ อันนี้ไหม อยากได้เอาเอาเอาแชมพู โอ้แม่งไม่เอา ทิ้งไหนได้บ้างวะเนี่ย เฮ้ยถังขยะเมื่อกี้เห็นแบบๆเออ นี่ทิ้ง เอ้ย โอเค ทิ้งได้แล้ว โอเค the pig look great now use an adjective to reserve the pig size ต้องเอาไซส์ดีๆอ่ะ ไซส์เอาประมาณว่า โอเค add adjective adjective อ่านถูกปะวะ โอเค ลองพิมพ์ adjective in the size to the big โอเคเอ้ยพิมพ์ big เหรอวะ เมื่อกี้อ่านไม่ทัน โอเค big เอา big giant เอาไม่เอา big ต้องเอา giant J ใจ J ใจสะกดไง J I ใจป่ะวะ ใจ ant แล้วก็ ant มด ใจ ant สะกดถูกป่ะวะ เอ้ย ถูกด้วย โอเค giant ไปซูเนโออยู่ไหนวะเนี่ย โอเค health เออ pig โอเค win ต้องมีอะไรเนี่ย ทา talent เอ่อ การประกวดหมู competition เออมันถึงคืออะไรวะ adjective and now now to win อะไร wing พอ carry พอแบกรับหมูได้ อะไรต้อง wing อ๋อ carry เราต้องแบกรับหมู carry นี่แม่งได้มาจากฮอนเลยนะเนี่ย carry มันถึงแบกรับ โอเค ประมาณแบกรับหมู adjective ในการแบกรับหมูคือปีก อะไรอะอะไร hit and unlock over time click the as sub object the win in hit โอเค คลิกที่หมู เออ แล้วก็เอาอะไรมา โอเค พลิก คลิก แล้วมันบอกว่าต้องการ W I N G wing เหรอ wing เติม S ด้วย wing lunch L wing lunch พอสำหรับช่วยหมู เออ อ๋อ ช่วยให้ฉันบินได้ โอเค ต้องการปีกสองอันให้ฉันบินได้ wings lunch เหรอ โอเค โอเค ลองดู ลองดู U I N G wings lunch W I N G ป่ะวะ N G S wing L run สะกดยังไงวะ L A R ใช่วะ เอ้ย ดูก่อน เนี่ยแม่งเนี่ยมันคำว่า L A R G E โอเค L A R G E นะครับ ไปไหนแล้วเนี่ย I N G wings R N G ป่ะวะ เอ้า lunge lunge L A R C H ป่ะวะ wing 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 เออผิดแล้วเอ้ย พิมพ์หาอะไรผิดวะ เดี๋ยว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 ก็ถูกไม่ใช่วะ lunge อ๋อ L R L A R G E เออ ก็พิมพ์ผิด L A R G E นะครับ L A R G E โอเค wing lunge ใช้ได้ไหม เอ้า พิมพ์ lunge ผิดวะหรือกูพิมพ์ผิดวะลอง wing สองอันแล้วกัน big wing โอเค big wing big แล้วกัน โอเค B I G เอ้า ไม่มีเหรอวะอ๋อรู้สึกพิมพ์ข้างนอก โอเค R G wing โอ lunge โอเค big อะไรวะ ไม่มีอะไรวะ wing แล้วกัน โอเค wing wing big wing มีป่ะวะ ไม่ได้ เอาปีกใหญ่ๆพอ โอเคพอวะ เออนี่ไง The Magic โอเค เป็นเวทมนต์ back backpack strong object for litter letter อ๋อ letter หมายถึงอะไร อะไร throw the wing in the backpack หลังอ่ะ หลัง หลังมัน and white wait I for jet to ไฟโอเค ประมาณให้ไปติดที่หลังหมู โอเค ติด อ่ะ ติดถูกปะวะ เอ้า ติดถูกปะวะ เอ้า อะไรอ่ะ ใหญ่ไปเหรอ I need wings
Large
wing
enough to help me fly ปีกต้องใหญ่พอที่จะ
large นะครับ
enough พอ to help me fly
เอา เอาไอ้ปีกใหญ่ไม่พออีกเหรอ
เออ
ไอ้ปีกก็ใหญ่นะนะ โอเค โอเคเดี๋ยวเอาใหม่
ให้ใหญ่กว่านี้อีก
เอาใหม่เอาใหม่
ทำไงให้ใหญ่ขึ้นกว่านี้อ่ะ
อ๋อ บอกให้เก็บใน backpack อ๋อ ก็งง โอเค เก็บใน backpack
นี่ไปถึงเกมไหนแล้วเนี่ย
ไอ้มันด่านแรกๆอยู่เลย โอเคไปเราก็นี่กดที่ backpack โอเคไปเอา wing เรามาใส่
Take the wing อะไรอ่ะ
เออจื้อโอเค ใส่ได้แล้ว เป็นไงล่ะ หมูเรา หมูบิน
ทำไมมันมีสามสิบและยี่สิบเก้าสามสิบและยี่สิบเก้าวะ
ที่มาของหมูบิน เออบลาบลาบลามันก็ มันก็ตำหนิหมูเราอะทำไมอันตัวใหญ่
เฮ้ยทำไมมันสามสิบและยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าสามสิบเพราะอะไร
เออไม่รู้ช่างมันเถอะ <laughs> โอเค นี่ลำดับเราจะได้ที่อะไรวะ หมูติดปีกนะมึง หมูหมูตัวเล็กอย่างเงี้ยไปเลยที่สาม อะไรอะหมา หมาที่สองเอ้ย เราต้องที่หนึ่งดิ โธ่หมูบิน ที่มาของหมูบิน โอเค เย้เฮ้ได้รางวัล นี่ Starlight โอเค ไปเราไปเก็บ Starlight กัน กิ้ง โอ้ เพลงมันอะติวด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 ิว The basic completed โอเค total เบาๆก็ได้แหม โอเค connect เลย ไป เราทำภารกิจสำเร็จ โอ้โห ไม่ได้ง่าย
Continue Connect มันเชื่อม
ๆ เออ continue continue อะไรอะ by helping people and อะไร will form study vision for อะไรประมาณไหนวะเนี่ย ประมาณ เออ use อ๋อ กดดาว โอเค อ๋อ ให้กดเพื่อดู mission นะครับ ที่คนต้องไปช่วย โอเค help to the อะไร South out Grove South Grove คืออะไรวะ รดน้ำต้นไม้เหรอ เห็นมันมีต้นไม้อยู่อ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค help to เอาอะไรเดียอะไรรดน้ำต้นไม้เดียเอาเป็น water แล้วกัน ได้ปะวะ ฝักบัว ไอ้นั่นเขียนยังไงวะ เขียนไม่เป็น water W A T E R ป่ะวะ water ใช่ดิ โอเค น้ำใส่ เอาไม่ได้ ใส่ที่เรา โอเค เราก็ไปรดน้ำต้นไม้ โอเค use เย่เย่เย่ใส่ต้นไม้ อึ๊บ อ้าว
คน
ทำไมเรา ทำไมมันไปกัดคนอย่างนั้นล่ะ โอ้โห โอเค info the plant scrub away or the สว่าอะไรเนี่ย <laughs> Raise the level return อ๋อ object original ให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมเหรอ Now with keeping your นะโอเคช่างแม่งเถอะ ให้แม่งปล่อยแม่งแดกคนอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ยเรามีอะไรบ้าง remove ของ เอ้ย remove ไม่ได้ ทำไม remove ไม่ได้วะ ไอ้ตู้ไปไหนอ่ะ เอ้ย ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า กลับลงนาดีกว่า เอาลงนาก็ไม่มีอะไร อะไร please escape enter the menu อ๋อ อ๋อ recess โอเค save your progress and reset the level โอเค ไปทำเพื่ออย่าง อ๋อ เมื่อเราทำภารกิจไม่สำเร็จก็สามารถกดเพื่อจะไปทำภารกิจใหม่ อ๋อ โอเค ประมาณนี้แหละ
ใช่เหรอ
เออ มันบอก <laughs> ประมาณนี้แหละ โอ้โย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 โอเค ไปไปช่วยมันใหม่
เดี๋ยวรถมากัดคน
มันจะมากัดคนอีกปะวะ เยอะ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  ไม่ frame rate ตก โอเค แม่งไม่ใช่ง่ายๆ โอเค โอเค ไหนมาลองดูดิ อันนี้มันจะให้ช่วยอะไร Pin object ไม่ใช่ เอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ มันแยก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 เอ้ยแยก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  แหลกนิดนึง โอเค มันบอกให้ ดูนี้ก็ได้
อืม
เอ้า ไม่ต้องช่วยแล้วเหรอวะ โอเค โอเค ไม่ช่วยก็ได้ไม่ช่วยไม่ช่วยโอ
Help me
เค มันบอก help me help me ไปไปไป
help me
help me help me ช่วยมัน เออ บอกว่าอะไรวะ บอกอ๋อ my catty เออ แมวมันเหรอ อ๋อ เห็นมันอยู่บนต้นไม้ stuck on the top อ๋อ ไปอยู่บนต้นไม้ อ๋อ ไปอยู่ stuck อยู่บนต้นไม้ เออ จริงด้วยเนี่ย top of the tree get her for me อ๋อ ช่วยฉันด้วยอะไรมานี้ โอเค ไป เอาอะไรถล่มต้นไม้ดี เอาเลื่อยไหม เลื่อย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 เอา โอเค เอา เอาอะไรถล่มต้นไม้ดีอะ เอาเป็น
S E W ซอ
S E ซอคือเลื่อยเหรอ
เรื่อย
อะไรเลื่อยเลื่อย S A W โอเค ซอเนี่ยแหละ เออ นี่เลื่อย เลื่อยเฟี้ยวเปล่าวะ เลื่อยแม่ง <laughs> เลื่อยเหรอ ไม่เอาอ่ะ เลื่อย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 กากไปเอาเป็น ซี โฟร์ ดีกว่า ระเบิดแม่งเลยโอเค
และเลื่อยกระได
C F O U R ใช่เหรอ ซี โฟร์ เออ นี่โหแม่งมี ซี โฟร์ แล้วจำแมวเลยอ่ะ เอาไว้นี่มีเลื่อยแม่งโหของโบราณแล้วแม่งไม่ใช้แล้ว ไปไปไป โลก่อน ไป จากการ ซี โฟร์ เอ้ย pick up กดระเบิดเลยดีไหมวะ วางไว้ นี่แถวต้นไม้ แล้วก็กดระเบิดยังไงวะ เออ เราต้องหาอะไรพังมัน เอาเป็น เอาเป็นอะไรยิงให้มันระเบิดดี
Water gun
อะไรนะ
Water gun
ปืนฉีดน้ำ water gun เหรอ ยิงได้เหรอวะ G U N เอ้า ไกด์ มันไม่มีกัน water gun ไม่มีให้อ่ะ ไม่มี water โอ้โห ปืนฉีดน้ำแม่งไม่มี เอาเป็น อาร์ พี จี ดี เออ ง่ายๆเลย อาร์ พี จี พิมพ์ง่ายดี อาร์ พี จี มีปะวะ แจม โอ้โห มึง จี ที เอ ที่มา โอเค เฮล
Double click target
โอเค โอเค ยิงแม่งเลย นี่ Attack Attack on that พุ่ง โอ้โห แม่งยิง อาร์ พี จี ถล่ม
หัวใจแมวและ
โอเค แบงหัวใจเต้น เย้ ได้ดาวหนึ่งดาวแล้ว
แมวทำโฮม
โอเค ชุบ level complete โอเค จบ level อะไร construct
Learning Basic
learning basic what's just the first
the first step forward saving
of step ต้องไปทีละ
Really
step เหรอ
use the bus stop to can you join in the
tower serving lady join the bus stop อ๋อ
capital city
ต้องไปที่ป้ายรถเมล์เหรอ
เมืองหลวง เอ่อ
จออ๋อไปผจญภัยที่
เริ่มที่ป้ายรถเมล์
Capital City โอเคไป โอ้ยแม่งก็ โอเค ไม่อยากแคสนาน โอเค ประมาณ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวไป Capital City part หน้าดีกว่า โอเค part นี้เรา <laughs> พอไว้แค่นี้ก่อน โอเค สวัสดีครับ